พี่น้องเพื่อนเขาได้ปลาเขาได้ปลาขอน อันนี้เขาเขาได้ปลาขอนนี่พี่น้องเขาไปหาปลาขอนมาเขาก็มาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า นี่ เขาได้ปลาขอนได้แนวกินแรงเลยพี่น้องบ่ได้ซื้อดอกมื้อนี้ได้แนวกินแรงเลยปลา มีแต่ตัวงามๆเลยพี่น้องปลาคอน้อย ฝนบ่ตกน้ำบกให้จากมันนี่มันบ่อนบ่แบบบ่แบบ ปลาสลิดหน่อยก็มีนี่ อุ้ยได้ ตกลงไปแล้ว มันถึงไปหายากอุ้ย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  มันยังหายาก อย่าฝ่าตก อย่าฝ่าตกมันหายากเด้อ ตัวนี้ มีแต่ตัวงามเลยพี่น้องปลาคอ กำลังอูแสบนี่ ตำหัวขาหัวเส้นไข่บักพริก ใส่เครื่องปรุงเอาหอมใส่ในมกมกเป็นตัวจังสี่กระแสบด้วยจ้ะพี่น้องเพื่อนๆนี่ นี่หลักการอยู่บ้านนอกของหน้าเฮาชีวิตชนบทบ้านเฮา หาอยู่หากินนี่ปลาพี่น้อง ปลาคอก็มีปลากระเดิดก็มีปลาสลิดก็มีนี่ร่วมมิตรกันอยู่นี่พี่น้องเพื่อนๆนี่ ที่แรกนึกว่ามันปลาปลาอันนั้นเข็งปลาหมอบ้านเฮามันบ่แม่นจ้ะมันปลาอันนี้ มันเป็นปลาคอน้อย นี่เอาบ่ทันหมดเด้พี่น้องนี่ มันยังอยู่ มันอยู่กลางๆมันบ่ทันได้ไปหาอีกอยู่ นี่ซ้ำนี่ก็กินบ่หมดดอกนี่พี่น้องหรือสิกินบ่เหลือบ่ ได้เทิงอันปลาได้เทิงบักหอยเด้อจ้าเด้อหอยเชอรี่ก็ได้ได้อจ้าพี่น้องเพื่อนๆนี่ตัวหน่วยใหญ่ๆก็โปะเปะพุ่น พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยบ่เห็นก็บ่เป็นหยังหรอกเนาะจ้าเนาะ ไอ้มีแต่หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง นี่แหละพุ่นนะในน้ำมีปลาในนามีข้าวพุ่นนะเนาะอุดมสมบูรณ์อยู่จ้าช่วงนี้ ได้ได้หลายอยู่พี่น้องบักหอย มันสิออกมามีแต่หน่วยใหญ่เลยพี่น้องเพื่อนๆนี่แต่หน่วยใหญ่ เอาออกบ่ทันหมดดอก เอามาโซ่พี่น้องสองอันนั้นขางละสองหน่วยนี่แต่หน่วยใหญ่พี่น้อง หอยนี่ในคู่ก็ยังมีอยู่เลยจ้าเด้อ ปรีละปลากะสิอู บักหอยกะสิกอยเนาะจ้าเนาะพี่น้องเพื่อนๆเนาะ ได้ ได้กินล่ะ บ่ได้ซื้อกับข้าวดอกพี่น้องเพื่อนๆ อุดมสมบูรณ์อยู่ช่วงนี้กินปลาขอนไปก่อน ในน้ำมีปลาในนามีข้าวข้าวก็อุดมสมบูรณ์เขาอย่างงามอย่างงามพี่น้องฝนหางบ่ตกบ่มาห้อยเฮ็ดจังไดล่ะสิได้กินข้าวเฮ็ดคลิปเลี้ยวก็บ่ทันผ่านน้ำเพิ่นอยู่ ยามใดล่ะ บ่ทันผ่านก็บ่หยังเนาะทุกคนก็เริ่มต้นจากศูนย์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ จากศูนย์ยังค่อยสิเริ่มไปหาหนึ่งไปเรื่อยๆมันก็ค่อยสิเติบโตไปเรื่อยๆพี่น้องก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆกับกับเพื่อนๆอันนั้นผลักดันก็สิ เติบโตไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ ไปช้าก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพื่อนๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะอ่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า